ถูกค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
Explain.
ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ
ผิดค่ะ
ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ
ผิดค่ะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
วงจรครบแล้วค่ะ
ถูกค่ะ
Explain. Next.
Explain.
ระบบไฟส่องสว่างจำเป็นต่อผู้ขับขี่เพื่อให้มองเห็นเส้นทางในการขับขี่ในเวลากลางคืนหรือเวลาฝนตก โดยผู้ขับขี่สามารถปรับไฟส่องสว่างได้สองตำแหน่งคือตำแหน่งสัญญาณไฟสูงและไฟต่ำ สัญญาณไฟสูงต่ำเป็นไฟสัญญาณเตือนในขณะขับรถยนต์เมื่อมีรถยนต์สวนมาก็จำเป็นจะต้องเปิดไฟต่ำเพื่อป้องกันแสงสะท้อนเข้าตา ผู้ขับขี่รถยนต์ที่ขับสวนมาซึ่งถ้าเปิดไฟสูงไว้ อาจจะทำให้แสงสว่างที่ส่องเข้าตาผู้ที่ขับขี่รถยนต์สวนมาทำให้รถที่สวนมาเกิดอุบัติเหตุได้ ระยะส่องสว่างของลำแสงประมาณ สิบห้า เมตร เมื่อไม่มีรถสวนมาให้เปิดสัญญาณไฟสูง เพื่อที่จะสามารถเดินทางได้สะดวกและมองเห็นทางได้ไกลระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ไส้หลอดสัญญาณไฟสูงและไส้หลอดสัญญาณไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกัน
Explain. Next.